สวัสดีครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง มอบนโยบายผู้บริหารระดับกลาง และพนักงานที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2556 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุม 704 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายภุชงค์ นุตราวงศ์ เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นประธานในการมอบนโยบายแก่ผู้บริหารระดับกลางที่โยกย้ายจำนวน 49 ราย และพนักงานที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับกลางจำนวน 45 ราย ซึ่งเป็นไปตามมติคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งนี้เพื่อรับทราบแนวนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ นอกจากนั้นยังรับฟังการมอบนโยบายในการทำงานจากรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งทุกด้านกิจการ รวมถึงผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง ผู้แทนผู้ตรวจการ รวมถึงการรับฟังบรรยายพิเศษ เกี่ยวกับความคาดหวังของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจากรองผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้ง 30 จังหวัด โดยมีนายสุชาติ ใจภักดี ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติบรรยายพิเศษครั้งนี้ด้วย ด้านนายภุชงค์ นุตราวงศ์ เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง กล่าวมอบนโยบายในการทำงานครั้งนี้ว่า ขอให้ทุกคนทำงานตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด เพื่อนำมาบริหารจัดการในการทำงาน เรียนรู้แผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อเป็นเครื่องมือกำหนดทิศทางในการทำงาน มีวิสัยทัศน์ มีหลักการบริหาร มีคุณธรรม รับผิดชอบในหน้าที่ มีความศรัทธาในงาน มีความเป็นกลาง และมีความพอเพียง รวมทั้งขอให้ทุกคนทำงานอย่างเต็มความสามารถ รักประชาธิปไตย โดยเฉพาะบทบาทในการจัดการเลือกตั้งและการวางตัวเป็นกลาง
ผมหวังว่าพวกเราทุกคนในที่นี้ก็คือผู้ที่จะเสียสละทำงานให้กับสำนักงานกกต.อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทำงานให้กับบ้านเมืองของเรา เราจะช่วยกัน สร้างประชาธิปไตย รักษาประชาธิปไตย และพัฒนาประชาธิปไตยในส่วนที่กกต.ได้รับผิดชอบ โดยเฉพาะการจัดการเลือกตั้งโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ขอให้พวกเราตั้งใจทำงานนะครับ
ซึ่งนโยบายของเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งครั้งนี้ ผู้บริหารที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่จะนำไปเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป พงษ์ชลัดถ่ายภาพ ภาคิน ลอทิม สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง รายงาน